สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
วัน
วันนี้พาน้องมาเดินเล่นครับ พาน้องๆมาเดินเล่น
น้อง
เดินตามถนนเดินตามอะไร
ออกกำลังกาย
กี่วันแล้วไม่ได้เดินครับ
หลายปี
หลายปี ตั้งแต่โควิด
หลายเดือนหลายเดือน วันนี้มากับ พลายอะไร
พลายบิลลี่ครับผม
มากับพลายบิลลี่กับออมทอง
ออมทองกับพลายบิลลี่ครับผม
วันนี้เดิน ออกกำลังกายมาประมาณ2 กิโล2 กิโลเนาะ
ครับ
2 กิโลได้ครับ
ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ เดินแล้วก็กินหญ้า
กินหญ้าไปเรื่อยครับ
ข้างถนนนะครับ
วันนี้ก็ ชมบรรยากาศค่ำๆไปหน่อยครับ
ย้อนแสงไหม
ย้อนนิดนึง
ฮะ
ย้อนนิดนึง
ต้องถ่ายมาฝั่งนี้
นี่เลย ครับ อิ่มครับวันนี้
ครับด้วย
เดินทางมาไกล
สวัสดี สวัสดีกินอย่างเดียว เอาเลยครับหน่อยสวัสดีสวย สวัสดีสวย
ครับด้วย
สวัสดีสวย
จุ๊บกันเร็วจุ๊บจุ๊บ
หอมแก้มก็เป็นนะ
จุ๊บจุ๊บหน่อย <laughs> อาวิโด
ครับด้วย
ครับ
ผมว่าเสียงแก๊กแก๊กอยู่ตรงไหนเอง
ไปไหนไปไหน
ผมไปวิ่งมาเพิ่งกลับ
นี่ทำไมมันเหนื่อย
เหนื่อยดิออกกำลังหน่อยนะ
ไม่วิ่งมันเหนื่อยหรอก
เอาไม่มีอะไรให้ช้างนะ
ครับ
ให้ควานให้ควานให้ควานได้ป่ะ
อาจารย์เลย
เก็บเลย
ให้ควาน
เก็บ เก็บบนสูงเนี่ย
เก็บเก็บเก็บ
บนสูง สูง ขอบคุณครับหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ช้างเกาะบ้านหน่อย
มา ขอกระบาลเร็ว
สูง
ขอกระบาลเร็ว
เฮงๆรวยๆ
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เข้ามาดิมาดิ
ได้ครับ
ไม่กัดหรอก ไม่ครับ
พี่โดทัน
เข้าไปเถอะเข้าไปเถอะ
เข้ามาแล้วครับ
เข้าไปอีกเข้าไปอีกสิ
เล่นจุ๊บเลยจุ๊บหอมแก้มหน่อย หอมจุ๊บก้มเลยจุ๊บ จุ๊บเลยจุ๊บ
เอาเคาะมั่งเคาะมั่งเคาะมั่งเร็ว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
ครับครับครับ
ขอลุกเร็วขอบคุณครับหน่อยเร็วขอบคุณครับก่อน
เฮ้ย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับมาเลย
ครับครับ
บรรยากาศตอนเย็นครับ เดินทางมาไกลเหนื่อย เหนื่อยแย่
วันนี้เดินมาได้ทิปด้วยโอ้ขอบคุณมากครับในรอบปีโควิดนะครับให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
สาธุ
ครับ
รวยไหมลูกรวยไหม
พรุ่งนี้กล้วยนะครับพรุ่งนี้กล้วยแล้วครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมา
เขากล้วยหอมเขากินไหมอ่ะ
กินหมดแล้วครับให้สุก ขอบคุณครับแล้ววันนี้สวย
จ้าจ้าจ้า
ไปเดินเดินไป
จ้าจ้าเดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อน
ครับ ครับผม
จะวันนี้จะไปเดินเล่นที่เขื่อนนะ
ครับผม
เดินเล่นที่เขื่อนเนาะ
เดินเล่นที่เขื่อนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ไม่ได้ติดมามีแต่เสียงชนอยู่บน
เอามา
อยู่บนเดี๋ยวมาให้
ครับ
เดี๋ยวไปเอาเสียงชนมาให้ขวานหน่อย
เดี๋ยวไปตามเด้อ ขี่รถไปตาม นะครับกินให้อิ่มๆนอนดิ้น <laughs> ฮะ พี่ดู กินให้อิ่มๆนานๆออกได้เดินที ใช่ไหม แสงสวยเนอะตรงนี้แสงสวย
นานๆออกทีครับ
ก็ออกนานๆหน่อย
ได้เห็นผู้ใหญ่ใจดี
ให้ติ๊บ
ให้ติ๊บ มา100นะครับคนละ100เนาะ วันนี้ดีใจมากครับได้ ค่า
ค่ะ
เติมน้ำมันไปตัดหญ้าให้ช้างครับ ได้ค่าเติมน้ำมันไปตัดหญ้าให้ช้าง เดินกับ
เรา ไม่มีงานทำเราก็พาช้างเดินเล่นอย่างนี้นะครับ
คนไทย
เดินกินหญ้ามั่งอะไรมั่งล่ะครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันเนาะ
ครับผม
ใจดีทุกคนแหละ
เราพาช้างเดินกินหญ้ามั่งอะไรมั่งออกกำลังกาย ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ผูกช้างไว้
นี่ออกงาน
ทั้งวันนี้เขาไม่มีเวลาเดิน
กับ สองหนุ่ม ออกงานกับสองหนุ่มนะครับ ต้องถ่ายไปฝั่งนี้เจม
ไหน
เพราะว่า
ทางนี้สวย
ฮะ
ทางนี้สวย อันนี้มันทางนี้มันมืด
ไปเดิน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 ไป อันนี้มันมืดเด้มันเจอแสงไง
ตอนนุ่มฟ้าแฝดนะครับผม
ฟ้าเฟสบ่
ฟ้าแฝด ทีแรกผมว่าคุณออกช้าผมขี่ทำไม
เนี่ยครับ จะเดินไปเขื่อนไปเล่นที่เขื่อน
ถ่ายช้างอ้าวเดินคู่กันแล้วครับผม
จ้า
เดี๋ยว
ถ้า โตเท่ากัน แฝดเลยเหรอครับ
แฟดเลยนะครับ แฟดคนละฝา
แต่ผิด อย่างเดียว ใช่ไหมพี่ดุ
อะไร
ผิดอย่างเดียวอ้วนกับผม
เหมือนกันนะครับ
มันก็เมื่อควานละครับ
ควานอ้วน
ควานอ้วนควานจอย แล้วก็ผอมไปขาก็ทุกตัวมันจะ ไม่เหมือนกันละครับ จะมีอ้วนมีผอมมั่งอะไรมั่งล่ะครับ
นี่เดินมัน เดี๋ยวมาทางนี่ ให้กินตรงนี้
นี่ได้แล้ว
ยังยิน
เสียงสวยตรงนี้
ครับบรรยากาศ
นี่ครับ
สวยมากเลยครับ อ๋อ
บรรยากาศชมวิว
ว่างๆก็ มาชมวิว แล้วก็ ตรงนี้นี่คือจะมีเขาชอบมาปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งกันเนาะ
ครับผม
เพราะว่าบรรยากาศดีครับ
นี่ครับ ดูซุ้ม
วิ่งกันปั่นจักรยานตรงนี้ก็ มอเตอร์ไซค์วิบาก
ที่สนามแข่งวิบากตรงนี้ครับ
เฮ้ย
สวยไหมครับ
สวยครับบรรยากาศ
บรรยากาศ
น่ามาเที่ยว
ต่อไปเฮ้ย ไปลงไปบ่
ลงไปอันนั้นเด้อ
หญ้าอะไร
ตกเด้ออย่าค้น
โอ้อยากกินหญ้าคุณนะครับ มีหญ้าให้เลือกหลายๆอย่าง
<laughs> มีเยอะครับช่วงนี้ ช่วงฤดูฝน
หญ้าเยอะ มีหญ้าให้เลือก
ฤดูร้อนก็ตัวใครตัวมันแหละครับ นะครับบรรยากาศ ตรงนั้นก็เขื่อนนะครับตรง ที่มี โพน
อยู่นี่แหละครับ
บรรยากาศมีแต่เขา ไม่เหมือนที่บ้านเรา แห้งแล้ง ใช่ไหมพี่โด อยู่นี่อุดมสมบูรณ์ ไปไหนก็เจอแต่หญ้า
ท่านไหน อยากให้ช้างอ้วนก็มาอยู่นี่ครับ อยากให้ช้างอ้วนก็มาอยู่นี่
เอาไปรีเดินลงเลย นอนลง นอนลง นอนลงดีลูก นอนกินหญ้านะครับผม เอาไปรีนอนกินหญ้า
นอนกินหญ้าก็มีครับ แน่นอนแน่นอน เอาท่ายากเนาะบิลลี่ ไม่มีใครเหมือนหมด
ไม่มีใครเหมือนเลยไม่มีใคร นี่ด้วยนะครับ แต่เหมือนใคร
อมทองขี่งาน้อยอ่ะพี่โด
งาขี่ไม่ได้สั้นครับแหลม
FC ขอมา
เดี๋ยวจะแทง ตูน
ไม่มี FC ขอมานะอยาก ให้พี่โดขี่งาน้อย
เดี๋ยวอีก ไม่นานแล้วครับ
อีก3 ปีขอเวลา
เดี๋ยวจะฝึกโชว์ให้ดูครับ ร่างกายยังไม่ดีครับยัง ร่างกายไม่ไหว
ตอนนี้กำลังน้อย
นะครับ ต่อไว้นะ วัดโล
นะครับหญ้าเยอะ
ตอนเหตุการณ์นี้
แต่แถวนี้
เรื่องนี้แหละ
นั่นก็แคมป์ครับ แคมป์อะไรพี่โดน
แคมป์ปลูกไอ้ต้นไม้
แคมป์ปลูกต้นไม้นะครับ
ปลูกต้นไม้ งาน
ถึงยัง
เกินแล้ว12แล้ว
ก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเด็กๆกลับแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอาดีเร็วสวย โอเค